ผมนายชยุตพงศ์ จุ้ยวงค์ วันนี้ผมจะมาสรุป หน่วยที่1เรื่องวัสดุในงานอุตสาหกรรม สรุปสาระสำคัญ วัสดุอุตสาหกรรมคือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวัสดุที่ใช้ในงานช่าง ที่เป็นพื้นฐานสำหรับช่างทุกสาขาในงานอุตสาหกรรมนำไปใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ชิ้นส่วนรถยนต์ อุปกรณ์เครื่องจักรกล และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น โดยมี2ลักษณะคือวัสดุงาน เป็นวัสดุที่ใช้ทำงานจริง และวัสดุช่วยงาน เป็นวัสดุที่ช่วยในการผลิต 1.6.1 ประเภทวัสดุในงานอุตสาหกรรม วัสดุในงานอุตสาหกรรมแบ่งออกได้2ประเภทคือวัสดุประเภทโลหะ และวัสดุประเภทอโลหะ 1.6.2 โลหะจำพวกเหล็ก โลหะจำพวกเหล็กเป็นโลหะที่มีความหนาแน่นมากกว่า 4 กรัม จัดได้ว่าเป็นโลหะที่มี ความสำคัญต่อระบบงานอุตสาหกรรมต่างๆเป็นอย่างมาก เนื่องจากโลหะจะมีความแข็งแรงสูง สามารถนำไปใช้งานได้สะดวกรวดเร็วได้ตามความต้องการ โดยทั่วไปนั้นเหล็กที่นิยมใช้ในงานอุตสาหกรรมที่พบเห็นมากที่สุด มีอยู่2ประเภทคือ เหล็กกล้าและเหล็กหล่อ